บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยนะคะที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาทเหมือนเดิมตามปกติแต่ล่าสุดค่ะคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการพูดถึงและก็ให้สัมภาษณ์ถึงตอนนี้นะคะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทไม่ต้องพิสูจน์ความจนทุกช่วงวัยให้ทางครม.พิจารณาแล้วและตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของทางครม.ค่ะซึ่งจะต้องมีการขอความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆเช่นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณและทางกระทรวงการคลังด้วยซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาส่วนบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทไม่ต้องพิสูจน์ความจนนะคะคุณผู้ชมทุกช่วงวัยจะได้ไหมและมีการตีตกไปแล้วหรือยังผู้สูงอายุหลายคนทั่วประเทศรอคอยติดตามบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทจะได้ 3,000 บาทหรือ 1,000 บาทวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามได้เมื่อไหร่ได้วันไหนได้กี่โมงติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุก่อนอื่นที่จะไปติดตามข้อมูลข่าวสารฟังคลิปเต็มจากคุณวราวุฒิศิลปอาชาบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท 1,000 บาทผู้สูงอายุจะได้แบบไหนติดตามกันเลยค่ะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ 3,000 เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกัน เอาว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้ คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได 600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้ว นะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน 1,000 บาทตามที่กระทรวงพม.ชงขึ้นไปใหม่เนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 170,000 ถึง 180,000 ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ 1,000 บาทนะครับถ้า 3,000 บาท ก็ลองคูณ 3 เข้าไป 1,000 บาทใช้เงิน 180,000 3,000 บาทนะครับ8 3 24 500,000 กว่าล้านเกือบ600,000 ล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ 3,000 เลย 10,000 บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ 3,000 บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ 3,000 บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า 1,000 บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าถ้า ไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ 1,000บาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นการยืนยันจากคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่าตอนนี้ค่ะในส่วนของพม.น่ะชงครม.ให้พิจารณาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 1,000 บาทแบบถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นการยืนยันเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะโดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงพม.นะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ฝ่ายค้านมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 3,000 บาทต่อเดือนซึ่งตอนนี้นะคะในส่วนของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าเนื่องด้วยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันเงินทุกบาทนะคะล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญค่ะในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการตรงนี้ขอให้มองถึงรายได้ของทางภาครัฐด้วยอย่างไรก็ตามปัจจุบันการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนะคะ600 700 800 แล้วก็ 1,000 บาทต่อเดือนอยู่แล้วซึ่งการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดในครั้งนี้ก็มีการใช้งบประมาณเกือบแสนล้านบาทแล้วแต่ถ้ามีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทตามที่ทางกระทรวงพม.ตอนนี้ได้เสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.มีการอนุมัตินะคะก็จะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1.7 ถึง 1.8 แสนล้านค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะต้องมาดูในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง แต่ถ้ามีการเพิ่มเป็น 3,000 บาทถ้วนหน้านั้นนะคะ จากการใช้งบประมาณก็จะมีการเพิ่มขึ้นประมาณ 5-6 แสนล้านบาท ซึ่งวันนี้นะคะเรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ ดังนั้นถ้าจะให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเป็น 3,000 บาท จะก่อให้เกิดปัญหาตามมากับหน่วยงานและก็ส่วนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้งบประมาณและก็ขั้นตอนต่างๆนะคะ สูงขึ้น เพราะฉะนั้นตนมองว่าอยากจะให้ทำไปทีละขั้นตอนมากกว่า ซึ่งหากประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แล้วมีงบประมาณเพียงพอที่จะให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ รับสิทธิ์แบบถ้วนหน้าแต่ละเดือน3,000 บาท ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ไม่ได้ติดค้านเรื่องนี้อยู่แล้วดำเนินการพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องดูในส่วนของรายรับ แล้วก็รายจ่ายรวมไปถึงเงินสนับสนุนของทางภาครัฐด้วยค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทน่าจะตีตกไปแล้ว และก็ต้องรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นถึงจะได้รับนะคะคุณผู้ชม แต่ที่แน่นอนค่ะ คุณวราวุฒิศิลปอาชาแจ้งชัดว่าตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงพม.ค่ะ ได้มีการเสนอเรื่องของการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาท ให้กับทางครม.แล้ว ซึ่งขณะนี้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะ รองนายกรัฐมนตรีได้เสนอเรื่องของการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาท ตามที่ทางกระทรวงพม.ได้มีการเสนอครม.ให้พิจารณาแล้ว และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของทางครม.ค่ะ จะขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่นกรมบัญชีกลาง สำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลัง ขอย้ำว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการพิจารณา ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด แต่ถ้าหากปรับเพิ่มจริงๆ ก็จะใช้งบประมาณปี 2569 คาดว่าเร็วสุดนะคะ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 แต่เรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยัน เพราะว่าคุณวราวุฒิศิลปอาชายืนยันพม.ชงครม.แล้วแต่รอการพิจารณานั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยแล้วก็ติดตามการจ่ายเงินบำนาญถ้วนหน้านะคะ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ 50-50 ค่ะคุณผู้ชมสำหรับบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาท แต่จะได้เมื่อไหร่ได้วันไหนได้กี่โมงรอคอยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ